เป็ดสูตรไหนเนี่ยใส่ ใส่เขาเรียกนี่นี่นี่ไอ้ข้างบนบนเขาเรียกอะไรเครื่องมันเหรอ
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เครื่อง
เครื่องเคียงมีใส่อะไรบ้าง
ตะไคร้ใบมะกรูด
ไข่ใบมะกรูด อ๋อกระเทียมพริกไทยดำ
กระเทียม ใช่
นี่แล้วก็
หอมมาก
โหดูสิทุกคนนี่น่ากินมากเลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวสักครู่
ใส่ผงชูรสบ่พอดิ
ทำไม
เดี๋ยวสักครู่เราจะมาดูกันนะว่าจะออกมายังไงนะนี่ดูดิ
บอก
เนื้อเป็ดกระดูกเป็ดชิ้นส่วนของเป็ดนะครับ น่ากินมากเลยเครื่องเคียงนี่นะ หอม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 อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วต้มเป็ดครับเมนูต้มเป็ดครับ แม่เจ้าต้มเป็ดแบบบ้านๆนะครับดูหม้อแล้วก่อนนี่หม้อดำนะฮะสูตรหม้อดำนะครับนี่ ว้าวสุดยอด อ่านี่เขากำลังหมักขยำ
โอเค
เอาตามใส่เตรียมเตาบ่เนี่ย
ขยำขยำ ขยำขยำขยำหมักโอ้โหดูสิ
ใส่ยายอันหนึ่งอันใดเนี่ย
ทุกคนดูดิ
เอาใดตัวใดใส่เนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะมานึ่งเป็ดกินกันวันนี้นะ ว้าวเมนูปิ๊กนึ่งเป็ด
ตัวนี้เลยเนาะ
ใส่ได้ปะ
เอาเลยเลย
อันนี้ตัว
แม่นบ่
นี่ดูดิ
อันนั้นมันจะ
บ่เฮาต้องเอาแนวห้องน้ำนำเนี่ย
เมนู ครัวบ้านๆเออใช่เขาต้องมีที่
อือ
บ่
ที่รองน้ำด้วยเขาซดน้ำ
แม่น เพราะว่าจะมีที่รองน้ำ
เออ ใช่
อ๋อเราก็เอาใส่นี่เออ
ใส่นี้เลยเอาใส่ในนั้น
เออถูกแล้วถูกแล้ว มันจะแล้วมันจะสุกง่ายบ่
บ่เพราะนั้นเดี๋ยวน้ำก็คายออก
เหรอ
ใช่
นี่ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เนี่ยเครื่องมันน้อยไปหน่อยสิไหนบอกว่าเยอะไม่เยอะ
นี่ไม่เยอะหรอกพอดีแล้วกะดูแล้ว
อ่า ดีนะมีมีคนมาช่วยนะทำคนเดียวเหนื่อยตายนะครับเมนูเป็ดไม่ง่ายๆนะ ที่มาดูที่นี่อะไรนี่ วู้เมนู เมนู เป็ดนึ่งนะครับนึ่งเป็ดนะครับโอ้สูตรสูตรเอ่อเครื่องเคียง ตะไคร้ หัวหอมเอ้ยตะไคร้กระเทียมนะพริกไทยดำเนาะ อุ้ยแม่เจ้ามันน่ากินจุงเบยน่ากินจุงเบยขนาดยังไม่สุกยังน่ากินเลยอู
ย่อมากัน
้ เรามาแอบดูหม้อนี้กันโอ้ยนี่ต้มเป็ดต้มเป็ด ต้มเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ด ต้มเป็ด
โอ้
เข้มเว้ย
ย
ต้มเป็ด
บ่นอนเลยกูแม่มอน
ต้มเป็ดต้มเป็ดอู
อยากนอนเหรอดิไปรอใส่แอร์เลย
้ นี่เนื้ออะไรครับเนี่ยไม่ใช่เนื้อวัวนะเนื้อเป็ดเหรอ
เนื้อเป็ด เนื้อเป็ดค่ะ
โอ้เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด เขาเรียกเป็ดอะไรเป็ดเทศ
บ่แม่นปารี
เป็ดเบอร์รี่
เป็ดบาลี่
เป็ดเบอร์รี่เหรอ เป็ดสีขาวนะ
แม่น
อ่าเป็ดเบอร์รี่ครับ นี่ เชฟกระทะรั่วทำเองนะวันนี้ นี่ โอ้โหเมนูลาบใช่ไหม
ค่ะ
เมนูลาบนะครับ
ลาบลาบลาบ
ลาบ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 สุกนะนี่ โอ้โหแดงเลยเนื้อแดงๆเลยครับ นี่นี่นี่อะไรเอาไปทำเอาไปลาบทำลาบเหรอ
เอาเอาเอาไปทำลาบ
อ๋อเป็นข้างในมันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เป็นข้างในมันนะครับ มีตับมีกึ๋น มีหัวใจเว้ย <laughs> นี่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 อร่อยหัวใจ เป็นเป็นเป็นสูตรของเขาเนาะ เขาจะไปผสมกับลาบที่เป็นเนื้อที่ไม่จับสับสับเมื่อกี้ อืมนี่ดูดิหม้อ ต้ม ต้มรวมๆกัน ว้าวน่ากิน นี่ไงเดี๋ยวมารวมกับเนื้อ นี่เนื้อเนื้อเป็ดที่สับแล้วนะ ว้าวแดงๆเลยว้าว
ข้าวคั่ว
อืม พริกป่น น้ำปลา อันนี้กำลังปรุงลาบเป็ด
อันนั้นนี่ใส่ปะ
ใส่ผงนัว
เบียร์นี่ใส่ปะ
นี่ใส่เกลือ บีบมะนาว อู้มะนาว บีบมะนาวลงไป
น้ำปลาใส่แล้วเด้เนาะ
ใส่แล้วคน มีเครื่องในด้วยมีเนื้อด้วยแล้วหนังมันอ่ะ
หนัง
ลืมเหรอ
เด้หนัง
เขาใส่ไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้นหอมผักชีใช่ไหม อ่า
อืม อ๋อไม่ได้ซื้อมาให้เด้
อ่านี่ครับ ต้นหอมผักชีใส่เยอะๆไปเลยโอ้ นี่ แล้วก็คนคนคน ไฟสะระแหน่ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
สงสัย เด็ดใส่ สงสัยสิบ่เผ็ดเด้เนี่ยแต่ว่าแบ่งออกก่อนเยอะยายบ่มักเผ็ด
อ๋อเอานี่แหละเอานี่แหละใครอยากกินก็ลูกโดดไปเลยอ่าเออเอารสนี่เลยไม่ต้องใส่เผ็ด
เจ้
เผื่อมีใครชอบเผ็ดนะครับก็กินลูกโดดตามนะ
อืม
นี่วันนี้พริกนี่ผักเรามีเพียบเลยนะครับผักบ้านๆนะนี่โอ้มีอะไรบ้าง นี่ครับ กินลาบเป็ดต้องมีผักแก้มอย่างนี้ แต่เราลืมไอ้นี่ มาแล้ว
อันยายบ่มักเผ็ดต้อง
ข้าวคั่วลงไปอีก
อืมอันนั้นแบ่งให้แกแล้วก็เราของเราใส่พริกนี่แหละ
ใส่พริกอีกเนาะ
อืม มะนาวอีกนิดนึง
น้ำอีกเพียงหนึ่ง
นะ
อ่า
อืม
ใส่หอมอีกบ่วะใส่แล้วเนาะ
ใส่เออใส่เยอะหมดเลย
ใส่บ่แล้วเนาะ
มันยุบเออมันยุบแหมผมสาทำไว้ใส่หมดเลยครับนี่ น้ำไม่ต้องใส่ และ
โอ้ยแซ่บบักคักเด้บัดนี้กินเบียร์ไปป๋องหนึงน่ะ
แซ่บ แซ่บบักคักเด้มันเนี่ยอ๋อ
ว่า
กินเบียร์ไปป๋องหนึ่งแล้วเสียแล้วๆเลย
อ่า
อ่ะ เนี่ย